คุณยายมารศรีอายุครบ 102 ปีฉลองวันเกิดกับลูกๆหลานๆสุดอบอุ่น เรียกว่าได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามเมื่อก่อนหน้านี้ทุกคนได้ทราบข่าวการไม่สบายของนักแสดงอาวุโสคุณยายมารศรีอิศรางกูรณอยุธยาที่ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด่วนๆเนื่องจากติดซีวีท่ามกลางความเป็นห่วงของทั้งลูกหลานและแฟนๆแม้ตอนนี้คุณยายจะอาการดีและกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้วแต่ทุกคนก็ยังคอยอัปเดตอาการตลอดซึ่งตอนนี้คุณยายมารศรีเริ่มกลับมาสดใสแล้วและเพิ่งได้รับโล่รางวัลผู้มีอายุ 100 ปีที่รักษาสุขภาพดีเยี่ยมและในวันที่ 2 พ.ย.เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณยายซึ่งลูกหลานได้จัดวันเกิดบรรยากาศสุดอบอุ่นลูกหลานมาพร้อมหน้าพร้อมตาแถมโพสต์ภาพความสุขให้แฟนๆได้ชมกันซึ่งในปีนี้คุณยายมารศรีมีอายุครบ 102 ปีซึ่งทางลูกสาวอ้อยจิรวดีได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ที่รักขออำนาจคุณพระศรีรัตนัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลปกปักรักษาให้คุณแม่มารศรีมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีภัยใดๆมากล้ำกลายได้เป็นร่มโพร่มไทรของงอลูกหลานตลอดไปส่วนหลานชายอย่างพอตตี้ก็โพสต์ภาพคลิปโมนน่ารักสุดอบอุ่นกับข้อความว่า HBD ยายศรีย่าง 102 ปีแล้วดีใจที่สุดได้ฉลองวันเกิดยายอีกครั้งหลังจากที่ยายหายไม่สบายผ่านเรื่องแย่ๆมาดีใจที่สุดไม่พูดเยอะรักกับเรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews